ครับผม มื้อนี้พีซีมีเมนูครับนำเสนอมื้อนี้ อยากกินน้ำพริกกะปิพี่น้องเอ้ย เลยจัดน้ำพริกกะปิทอดปลาทูทอดไส้กรอกไส้กรอกเฮ็ดเองนะครับเนาะ นะครับมาติดตามกันครับ ครับหลังจากหมอทอดแล้วพี่น้องหัวไส้มือตัวนึงแล้ว ทอดปลาทูหนางอกันเนาะพี่น้องเนาะ จักผู้ใดตั้งชื่อมันดอกปลาทูหนางอ <laughs> ใส่ปลาทูหน้างอเข้าไปเลย สบายดีเนาะพี่น้องเออ รักษาสุขภาพนะครับอยู่บ้านคือเก่ามื้อเนี่ยพี่น้อง ไปส่งหลานมาแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งพ่อไปนี่ละ อุ้ยไปไหนครับครับอีกสัก5 นาทีหรือ10 นาทีมาเบิ่งกันนะครับเนาะ ครับนี่หลังจากเราทอดไปพักนึงแล้วครับเนาะสุกแล้วเนาะมานี่เดี๋ยวเอาพี่น้องเบิ่งแล้วไปไหนเด้อ นี่ครับออกมาแล้วเป็นตาแซ่บกว่าพี่น้อง เดี๋ยวจะทอดไส้กรอกต่อไปแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับไส้กรอกเฮ็ดเองนะพี่น้องเนี่ย ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปซื้อมายัดให้พี่น้องเบิ่งนะ เฮ็ดไส้กรอกกินเองพี่น้องเอ้ยไม่ต้องซื้อเพิ่นดอก ซื้อหมูสามชั้นมาแล้วก็ หมูบดสามชั้นพี่น้อง แล้วก็ซื้อไส้เทียมมา ยัดเลยพี่น้องเอ้ยปรุงรสยัดเลยครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ มานี่ทอดไส้กรอกกันพี่น้อง ตำน้ำพริกกะปิไปเล่นมือเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยากกินน้ำพริกกะปิมือเนี่ย ครับขอเวลาทอดอีกแป๊บนึงนะครับเด้อ ครับหลังจากทอดสักพักนึงแล้วพี่น้องเนาะ สุกแล้วเด้อพี่น้องกันเลย เดี๋ยวจะออกให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับหลังจากทอดแล้วพี่น้องเนาะ ไส้กรอก ปลาทูหน้างอครับ <laughs> พวกผู้ใดตั้งชื่อให้เนาะพี่น้องเนาะปลาทูหน้างอครับวันนี้จะมาเฮ็ด น้ำจิ้มด้วยปะเนี่ยพี่น้องเด้อ ตำบักพริก นี่ครับบักพริก ใส่เข้าไปน้ำจิ้ม ตำน้ำพริกกะปิพี่น้อง เฮ็ดซอสต่อไปเลยครับ กะปิได้พี่น้องเด้อ ใส่เข้าไป สองฝาพี่น้อง นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยกะปิพอแล้วครับนั่น <laughs> ตามปีบครึ่งฝาเลยพี่น้องเด้อ ครับ ขอเวลาตามแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ครับผมหลังจากตำได้แล้วพี่น้องเนาะนี่ มาปรุงกันเลยพี่น้อง ลืมบอกไปนึงครับ บักเขียพวงมาแล้วพี่น้องผมบุบไว้เลยพี่น้องไปพี่น้องเบิ่งดอกบุบไปจากไหนแล้วครับ นี่ใส่มะเขือพวงเข้าไป ใส่บักนาวเข้าไปนะพี่น้องเด้อ บีบมะนาวเข้าไปเลย น้ำพริกกะปิ มันออกเปรี้ยวหวานพี่น้อง แป้งไว้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปดิจวดจ้า ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดหนึ่งครับเพราะว่าเราใส่กะปิแล้วนี่ นะครับไป คนให้มันเข้ากันพี่น้องเด้อ น้ำพริกกะปิ กินกับ ทอดปลาทูกับไส้กรอกครับ ไส้กรอกอีสานเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยเฮ็ดง่ายๆ เดี๋ยวโอกาสนี้เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะซื้อหมูสามชั้นบดมา ใส่ ยัดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ ชิมดูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เราก็ปรุงรสไปอีก ได้แล้วครับพี่น้อง เปรี้ยวหวาน นี่ครับ แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว นี่ครับ น้ำพริกกะปิ ไปครับไปไหนครับไปกินน้ำกันครับ นี่ครับหลังจากเราทอดได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กรอบกับปลาทูหน่อยงอพี่น้องนี่ ข้าวสวยร้อนๆผัก น้ำพริกกะปิ ครับ ไปพี่น้องมาเลยครับไปกินน้ำกันพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีพี่น้องเป็นทางการพี่น้องมื้อนี้มีเมนู น้ำพริกกะปิปลาทูไส้กรอกพี่น้องเอ้ยผมเบิ่งครับ จะแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งนะครับเด้อนี่ ผัก บุ้งผัก กาด กุ้งครับ <laughs> โอ้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง ไปส่งหลานมาแล้ว ไปเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกิน มาครับมันไปกินกับพี่ซีเด้อ นี่ ใส่บะเขียพวงแซ่บๆเด้อพี่น้อง นะครับมา ฝาก สวัสดีทั่วโลกนะครับเด้อ แซ่บเลยพี่น้อง นี่ครับ ไส้กรอกเฮ็ดเองเลยพี่น้อง กำลังเปรี้ยว เสร็จแล้วตากใส่ถังโซฟาพี่น้อง มาแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำผมเด้อ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ผักกระไดพี่น้อง ไว้แซ่บ น้ำพริกกะปิ จวดจ้าดได้ดีพี่น้อง โอ้ย โทษครับ ใส่เข้าไปเลย เอา นี่ครับ ปลาทูหน้างอ <laughs> จักเขาเจ้าตั้งมาจากไหนนะครับ ปลาทูหน้างอพัน นะครับเด้อ ฝากขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ที่พี่น้องที่กดติดตามให้พ่อใหญ่ซีครับเด้อ บ่ลืมพระคุณดอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ ฝากติดตามนะครับ น้องใหม่ <laughs> นะครับนะ แซ่บพี่น้อง ไส้กรอก ปลาทูครับ ฝากสวัสดีทั่วโลกนะครับเด้อ สำบายดีทุกคนอยู่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางไหนดอกพี่น้องเอ้ย อยู่แต่บ้านคือเก่า งานยังบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ผมเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเบิ่งกินเลย พี่น้องเบิ่งพอปานนี้แหละครับ สุดยอดน้ำพริกกะปิพี่น้องมึงอะ เลยจัดให้พี่น้องเบิ่งเลยครับมื้อนี้ นะครับ ไส้กรอกอีสานให้เอง ใส่บักเขือพวงนะพี่น้องเด้อ ถืกกันดีดี ข้าวสวยฮ้อนพี่น้อง ครับ ผักบุ้ง ซื้อมาเมื่อนั้นพามันเบิด แซ่บอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ครับ มาครับมา นี่คือครับ ใส่พริกบ่หลายหน่วยปานใดก็เผ็ดเลยพี่น้อง เป็นพระคุณอย่างสูงเด้อครับเด้อ ที่พี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ ใส่หลายครับ ครับ ปลาทูหน้างอก็แซ่บๆ พี่น้อง มา มาพี่น้องมาครับ กินกับพี่ที ไส้กรอกอีสานแซ่บๆ พี่น้องเฮ็ดเองนะ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ครับ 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 ถืกกันได้เลยพี่น้อง อันน้ำพริกกะปิกับข้าวสวยร้อนๆ ปลาทูหน้างอ ไส้กรอกกับอีสานเลยครับ เฮ็ดกินเองครับ ต้องมาซื้อยากพี่น้อง ซื้อหมูติดมันมาอีกโลนึง ซื้อไส้เทียมมาครับ ลุยเลยครับ ปรุงรสลำเลย ครับ ตุ้ยน้ำพริกถูกไหม เบิดพอแล้วพี่น้องเอ้ยครับ พี่น้องอยากกินน้ำพริกซีเลยนะครับเนาะ โอ้ กินข้าวเบิดจานหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ไข่กรอบนะ แซ่บไปพี่น้อง น้ำแซ่บพูดเลย นี่ครับ เห็นเนาะ พี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ พริกกะปิ ใส่บักเขือพวง บักแข้ง บักแข้งบ้านเฮาละพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ กุ้ง กินบ่เหมือนพี่น้อง หลายทางโพด ครับ พี่ซีขอฝากพี่น้องทั่วโลกนะครับเด้อ รักษาสุขภาพ แล้วก็ฝากแม็กซี่ หรือก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณพันฟัว พันครั้ง ที่พี่น้องติดตามพี่ซีเนาะครับเนาะ ฝากไว้น้อมอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องกันเด้อครับเด้อ ครับ คลิปนี้ผมก็สิฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ พี่น้องเบิ่ง ขอคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ติ้ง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 